ทำไมคุยกับฝออยู่ดีๆ แล้วฝอเขาหายไปเลย เหมือนกับเราถูกเทไหมคะครูลาน่า ถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นถ้าเขาหายไปเลย ก็ในทำนองที่ว่าเขาเทเรานั่นแหละ แล้วเราจะต้องมาดูว่าสาเหตุที่เขาเทเรามันเกิดจากอะไรบ้างนะคะหนึ่งแหละ เรื่องภาษาเราได้ภาษาไหมพูดถึงว่าภาษาอังกฤษน่ะเราสามารถคุยกับเขารู้เรื่องไหม ทุกคนจะต้องเข้าใจนะว่า ถึงแม้ทุกคนใช้ Google แปล ใช้แอปแปลก็ช่าง แต่ยังไงคุณจะต้องมีการสื่อสารกับเขานะคะ ที่ได้ใจความที่มีการสื่อสารที่เข้าใจนะคะ ถ้าเขากำลังคุยอยู่กับผู้หญิงหลายคน และผู้หญิงเหล่านั้นเขาได้ภาษาอังกฤษ และสามารถสื่อสารกันเข้าใจนะคะ เขาก็สามารถเทคุณได้นี่ก็คืออีกเหตุผลหนึ่งและต่อมามันก็คือการที่เขากับคุณมีทัศนคติมุมมองที่ตรงกันไหม ถ้าคุยกันแล้วถึงจะเก่งภาษาอังกฤษก็ช่าง แต่ทัศนคติมุมมองไม่ตรงกัน เขาก็สามารถเทเราได้เหมือนกันนะคะ นี่แหละมันมีหลายองค์ประกอบมากเลย ว่าฝอทำไมเขาถึงเทเรา เราจะต้องมา checklist ด้วยว่าสิ่งไหนที่เรามีสิ่งไหนที่เราไม่มีแล้วเรามีหมดทุกอย่างที่ครูพูดมาเนี่ย แต่เขายังทิ้งแสดงว่าคนนั้นเขาไม่ใช่คู่ของเราค่ะมันไม่ match กันคิดแค่นั้นเองค่ะ ไปด้วยกันไม่ได้ แค่นั้นเองค่ะครูลาน่าสอนใบทองหาแฟนสายฝอ